แถลงด่วนเรื่องสัญญาลิซ่า BLACKPINK ได้ข้อสรุปแบบนี้ค่ะ แฟนๆทั่วโลกตั้งจับตาอนาคตของซุปตาสาวคนเก่งลิซ่า BLACKPINK จะไปทิศทางใดหลังสื่อเกาหลีใต้รายงานว่าลิซ่าได้ปฏิเสธข้อเสนอการต่ออายุสัญญามูลค่า 40 ดอลลาร์ทั้งนี้ลิซ่ายังได้รับข้อเสนอมากมายจากบริษัทค่ายทั่วโลกและยังได้รับกระแสข่าวดังว่าทำให้หุ้นของ YG ร่วงเกือบ 9% ค่ะ ขณะที่ล่าสุด YG Entertainment ได้ออกแถลงการณ์อย่างเป็นทางการเกี่ยวกับการต่อสัญญาของลิซ่าโดยระบุว่าเรายังอยู่ระหว่างการพูดคุยเพื่อต่อสัญญากับลิซ่าส่วนข่าวลือที่แพร่กระจายในตอนนี้ไม่ได้รับการยืนยันสรุปให้เข้าใจง่ายขณะนี้เรื่องสัญญาไม่ได้เซ็นต่อเพราะยังพูดคุยตกลงกันไม่ได้งานนี้ก็ต้องรอดูบทสรุปว่าลิซ่าจะอยู่หรือจะไปนั่นเองค่ะ